สวัสดีครับ เชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่าประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟค่าเงินเยนรายวัน และทำตามคอนเซปต์ หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม สอง หาต้านรับปรับ Fibo สาม หา Fibo X เช็คเป้ายืด แล้วก็เปิดกราฟค่าเงินเยนขึ้นมา ลาก trend line ก่อน ตอนนี้กราฟ กราฟปรับตัวลงมา trend line จากจุดบนจุดนี้สัมผัสจุดที่ใกล้ที่สุด จุดนี้เสร็จแล้วลากลงมาเลย ยิงยาวลงมา แล้วก็โคลนเส้นนี้เอาไปแปะ low ที่ใกล้ที่สุด low แรก ก็คืออันนี้ เอาเส้นนี้มาวาง มันก็จะได้ channel ในการเคลื่อนไหวของกราฟชุดนี้นะครับ ตอนนี้เป็นกราฟเคลื่อนไหวลง อ่า ต่อไป หาต้านรับปรับ Fibo โดยการใช้ Fibonacci Retracement นะครับ ก็หาสัญญาณของแท่งแท่งเทียนที่กลับตัวจำนวน สอง จุด High และ Low ซูมเข้าไปดู มีการปรับตัวลงมาจากตรงนี้ เป็น pin bar ทุบลงมา ทุบ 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 แล้วเกิด bullish Harami อันนี้ bullish Harami อ่า แล้วก็ได้ละ ลากจาก จุด นี้จากซ้ายมาขวา ลากลงมาตรง bullish Harami ปุ๊บ แล้วก็ปล่อย ก็จะได้แนวต้านแนวรับสำคัญ เสร็จแล้วเราก็ mark low ต้านสำคัญ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองจุดเก้าแปด แล้วก็ High แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปล่อย เราก็จะได้แนวต้านแนวรับ Fibonacci Retracement เสร็จแล้วเราไปหาแนวต้านธรรมชาติ ที่ต้องหาแนวต้านเพราะว่ากราฟเริ่มปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ เริ่มปรับตัวเหนือเส้น trend line มีแนวโน้มน่าจะขึ้น แนวต้านแรก จุดนี้ แนวต้านที่สอง จุดนี้ อ่า แล้วก็ทำการ mark ได้แนวต้านเพิ่ม หนึ่ง แนวต้านธรรมชาตินะครับ สอง เราได้สองแนวต้านสำคัญขึ้นมา เสร็จแล้วข้อสาม หา Fibo X เช็คเป้ายืด โดยการซูมเข้าไปดู สี่ ชั่วโมงว่ากราฟจะไปได้ถึงไหน ตอนนี้กราฟมีการเคลื่อนเคลื่อนที่ขึ้นมา เราก็ดูจากจุดล่างสุดตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ แล้วมาพักตัวตรงนี้แล้วดีดขึ้น อันนี้เป็น bullish reversal จุดที่หนึ่งเป็น low ดีดขึ้นมาเจอ pin bar แล้วมาพักตัวตรงนี้ก็เป็น pin bar เหมือนกันดีดขึ้น อ่ะได้ หนึ่ง สอง สาม สามจุด เรียก Fibo extension mark จากจุด bullish reversal จุด low ไปจุด high pin bar แล้วลากมาที่จุดพักตัวตรง pin bar bullish pin bar แล้วปล่อยก็จะได้การขึ้นของกราฟชุดปัจจุบัน ว่าจบหรือยัง แล้วก็ไปดูเป็นเป้ายืดขยาย แล้วเราก็จะใช้ Fibonacci Retracement และ Extension ในการดูกราฟค่าเงินเยนของวันนี้ครับ สวัสดีครับ